อ่า
Double kill. Multi kill. Double kill.
ลงทุนครั้งเดียวเล่นตัวตัวเองดีกว่า
ต้องทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
ตัวผมไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย หลายมืออะ ไม่รู้แบบ มันต้องมายิงฟรีแน่เลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดักก่อน พี่ไปกลางเนี่ย สวยสวยสวย ช่วงนี้พี่ก็ <laughs> ไอที่ไปซ่องแล้ว เหมือนกลางมาตัวนึง
Special point. Special point.
สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พี่เล่นภาพนี้ครับ
Special point.
นางสามเป็นหน้าอยู่ในคอมเฮ้ยเชี่ย
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัย
โอ้ วันนี้เป็นไรโดดยิงโดนทุกนัดเลยวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จังหวะกระโดดจังหวะสะบัดอะไรอย่างเงี้ยโดนหมดเลยนะ ช่วงนี้ร่างทรงหรือว่าร่างทองครับช่วงนี้เราเป็นร่างทองสไนกำลังลั่นหลายวันละ <laughs> โอ้มันดัดการรัวๆ อยู่ไหนตัวนี้ โอ้โหเว้ย นั่นอยู่กลาง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นใครจะไหวโอ้คนเก่งเยอะแยะ วันนี้แรงอยู่แบบเปิดพี่อะร่างทรงทำงานว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตอนแข่งออฟห้าห้ากับเรเดียนสู้ไม่ได้ล่องหลับไม่ได้ถ่ายเลยไม่ได้ดูเลยสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย ได้แปดสี่แปดสี่นะครับเล่นมั่วก็คือเอาง่ายคือเล่นมั่วจริงๆจริงๆทีมพี่ควรจะตกรอบแรกตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เกมแรกแล้ว แบบว่าควรจะตกตั้งแต่คือรอบแรกไม่น่าผ่านมาเจอเรเดียนนะคือตอนนั้นก็คือเล่นมั่วหมดเลยครับ เล่นมั่วหมดเลย เท่าเท่าที่ทราบมาถ้าเท่าที่พี่เล่นนะเออเพราะว่าแบบ มั่วจริงๆอ่ะพี่แบบยิงไม่ได้เลย วันนั้นอะ ทุกอย่างที่ซ้อมมาที่เซตมาคือแบบ พังทลายหมดเลยตอนตอน เยอะก็เลยเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวนี้ยังแจก อี เอ็กซ์ พี มายังแจกเหมือนเดิมครับ อี เอ็กซ์ พี นี่ โอ้ย เจ็ดจิตเลยฮะ ระเบิดเยอะว่ะ เออต้องต้องซัดเลย เพราะว่าแม่ง โดดก็โดนครับ
Headshot.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
อ้าว ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยครับห้าห้าจะวิเคราะห์หน่อยครับ ตัวไหนนะ โอ้ก็ยังได้ยังได้คิวอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวโอ้สู้ไม่ได้ โจร โจรเขา เขาแบบมีไฟมากกว่าที่โจรแบบได้แชมป์นะแบบมีไฟไงเพราะว่าโจรไม่เคยได้แชมป์ด้วย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกมีไฟคือ ความกระหายอะเออความกระหายชัยชนะมันมีเยอะกว่า นะครับ เออ
Double kill. Multi-kill. Double kill.
What the fuck
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
<laughs>
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
ปะปะ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหแล้วทีมพี่แม่ง เจ็ดคนเก้าบินแล้วด้วย โอ้ พี่เสี่ยวกลางมาวะ โอ้ตัวซากยังไม่ตายเลย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
Headshot.
เยอะไปวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อย่าลืมพี่มีเดทแพทนักน้อง อุ้ย โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ